ตำรวจนราธิวาสมาเยี่ยมค่ะ ตอนนี้เรากำลังไปช่วยเหลือผู้ประสบภัยที่
รอบ
ติดอยู่ด้านในไม่สามารถออกไปข้างนอกได้นะคะ
ๆครับ
วันนี้เป็นน้ำใจ จากตำรวจภูธรจังหวัดนราธิวาสแล้วก็ทีม แม่บ้านตำรวจจังหวัดนราธิวาสแล้วก็ครอบครัวตำรวจด้วยนะคะน้ำใจส่งให้กับพี่น้อง ชาวจังหวัดนราธิวาสที่ได้รับผลกระทบจากอุทกภัยในครั้งนี้ค่ะ
ด้านหน้ามีเรือครับด้านหน้ามีเรือ
วันนี้เป็นวันที่3ของการที่เราได้เข้าไปช่วยเหลือผู้ประสบภัยนะคะ ก็นอกจาก เครื่องใช้อุปโภคบริโภคแล้วก็วันนี้มีอาหารแล้วก็มียาเวชภัณฑ์มีคุณหมอในคณะของครอบครัวตำรวจของนราธิวาสมาด้วย2ท่านด้วยนะคะวันนี้โอ้ท่ามกลางสายฝนที่มีความพยายามที่จะไปช่วยนะคะ
ที่ว่านะครับ ตอนนี้คือเราอยู่ที่ตำบลลำพูนะครับอำเภอเมือง
กี่คนคะที่บ้าน สองเหรอคะ สองคนจากใจตำรวจนะคะ
น้ำออกไปยังไงอ่ะ
น้ำด้วยลูกน้ำด้วย
อยู่12เตียบต
โน้ไหนมีเด็กเล็กไหม ไม่มีเด็กเล็ก หมายถึงจากบ้านนู้นมาด้วยใช่ไหม ตำรวจทั้งแม่บ้านนะทำข้าวกล่องมาให้นะคะ
ค่ะ ก็ ท่านก็เป็นห่วงนะคะท่านผู้การกับคุณนายก็เป็นห่วงค่ะ
ทุกคนทุกคนนะเอามอบให้เลย คะเป็นไรไหมคุณหมอก็มานะวันนี้ครอบครัวตำรวจเรามีแพทย์ด้วย
หาแทนมาคน
เป็นไงบ้างเอายงนี้ก็ได้
แดงด้วยอ่ะ
ลองเลยครับ
ไปใหม่ได้ไหม
ไม่ลองดูครับ เขาจะตอบแล้วครับเขาจะตอบแล้ว
แรกเขาไม่อยู่
ไม่อยู่
หลังแรกไม่อยู่
โอ้โห
หลังนี้ใช่หลังนี้หลังนี้สองนี้
ท่วมมิด
หลังที่สองครับเป็นบ้านปูน
จากบ้านปูน
ไม่ทาสี
มิดรั้วเลยนะ น้ำมาอีกค่ะ
เป็นกำลังใจให้นะคะ
ตำรวจนราธิวาสส่งใจมาให้นะคะเข้ามาเยี่ยมนะ
ลองหัวลองหัว
ระวังหัวนะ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 
อีกแล้วมาค่ะเข้ามาเข้ามาเข้ามา
อาจจะต้องแกะน้ำหรือเปล่า
ส่งดีกว่า อาหารฮาลาลนะคะ
ก็มาค่ะมาเป็นกำลังใจให้นะคะกับประชาชนนะคะ
โอเคค่ะจะเป็นข้าวค่ะไหนไหนโอ้เอาละ